สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Browny ครับ วันนี้เพื่อนๆเกื้อพามาอยู่ที่ Browny Wash สาขาเอกชัย สี่สิบหก ครับ ความพิเศษของสาขานี้คือมีบริการ Delivery ทีนี้เราจะมาดูกันว่าบริการ Delivery ของ Browny เนี่ยทำอะไรบ้าง เดี๋ยวตามเกื้อไปดูกันเลยครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้เพื่อนๆในยุค New Normal นะครับ Browny ของเราก็เลยมีบริการ Delivery ขึ้นมา บริการ Delivery เนี่ยง่ายๆมากเพื่อนๆ แค่เพื่อนๆเข้าไปกดที่ Line at Browny หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดที่เมนู Delivery หลังจากนั้นเราจะส่งน้องไรเดอร์ของเราเนี่ยไปรับผ้ามาจากเพื่อนๆ มาส่งที่สาขาที่ใกล้เพื่อนๆที่สุด ซึ่งตอนนี้สาขาที่กำลังทำโปรโมชั่นนี้อยู่ก็คือสาขาเอกชัย สี่สิบหก นั่นเอง หลังจากที่น้องไรเดอร์ไปรับผ้าจากเพื่อนๆมาแล้วเนี่ยก็จะกลับมาส่งให้กับคุณป้าแม่บ้าน คุณป้าแม่บ้านก็จะนำผ้าไปซัก ซักเสร็จก็จะนำมาอบ อบเสร็จก็จะนำกลับไปพับ ทีนี้ก็จะส่งให้น้องไรเดอร์นำกลับไปคืนเพื่อนๆนั่นเองครับ
ใช้ Browny นะครับก็เพราะว่าด้วยเครื่องซักผ้าที่บ้านนะครับไม่มีที่จะซักด้วยอุณหภูมิน้ำร้อนนะครับก็เลยมาเลือกใช้ที่ Browny ครับส่วนตัวคิดว่าการที่ใช้น้ำร้อนในการซักอะครับจะช่วยให้ขจัดในส่วนของไรฝุ่นเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีครับทำให้ผมมีเวลาว่างในการไปทำอย่างอื่นด้วยครับ
การแข่งขันในตลาดนี้ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นการที่มีนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาเพื่อช่วยตอบสนองโจทย์ของลูกค้าบางกลุ่ม ก็จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ทีนี้ Delivery มีประโยชน์อย่างไร หนึ่งก็คือเรารู้แล้วว่ามีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เขาไม่มีเวลาหรือว่าเขาไม่สะดวกที่จะออกมาใช้บริการร้าน เราก็แค่นำบริการ Delivery ของเราเนี่ยเข้าไปเสิร์ฟให้เขาถึงหน้าบ้าน เท่านั้นก็จะสามารถช่วยเพิ่มรายได้ให้กับร้านของเพื่อนๆได้แล้วสำหรับวันนี้ Browny ขับขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามรายการของเราทั้งในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ของเรา at browniewatch นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจบริการ Delivery สามารถใช้งานได้ที่ Line at มีเครื่องหมาย at sign และ Browny Wash ครับผมสำหรับวันนี้ Browny ครับลาไปก่อน สวัสดีครับ